3 ปีแล้วนะ
ฮัลโหลคุณ
ฮัลโหล นี่จำไม่ได้หรือว่า
พี่ทำงานก่อนนะ นอนก่อนเลย ไม่ต้องรอนะ
ไต้ฝุ่น
นี่บอกว่าไม่ชอบดื่มไง ที่ทำงานผู้ใหญ่เขาเป็นแบบนี้กันเหรอ เนี่ยเหรอมาร์ค
ฝุ่นไต้ฝุ่น ฝุ่นฝุ่น ไต้ฝุ่นฟังพี่ก่อนดีเป็นไร เดินหนีพี่ทำไม
นี่พี่จำไม่ได้เหรอ เพราะวันนี้มันวันครบรอบของเราอะ
พี่ขอโทษอะ
ช่างเถอะ ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก
นี่ อย่าประชดได้ไหม
เขาไม่ได้ประชดเขาพูดความจริง ตอนนี้พี่โฟกัสแต่งงานน่ะเขาเข้าใจ เขาก็แค่เด็กงี่เง่างอแงคนหนึ่งที่ย่ำอยู่กับที่อ่ะ ไม่มีวันเข้าใจโลกวัยทำงานแบบพี่หรอก
เนี่ยคุณ พี่ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะอย่าคิดแบบนี้ดิ คุยกันดีๆได้ปะ
รักของเรา มันไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
ถ้างั้นนะ พี่ว่า เราห่างกันสักพักดีไหม เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น
ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ ไม่เอาอ่ะก็ไม่อยากห่างกับพี่
พี่ก็ไม่อยากห่างแล้วนะฝุ่น แต่พี่ไม่อยากเห็นฝุ่นเป็นแบบนี้ไง
ก็พี่ไม่เคยเล่าอะไรให้เขาฟังเลยอ่ะ พี่ไปทำงานพี่เคยเล่าให้เขาฟังบ้างหรือเปล่าล่ะ
นี่ฝุ่น พี่ไปทำงานนะ ใจพี่เล่าอะไร
พี่รู้ตัวไหมว่าพี่เปลี่ยนไปอ่ะ พี่ไม่ยิ้มพี่ไม่หัวเราะเหมือนแต่ก่อนอ่ะ เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าพี่ยังรักเขาอยู่หรือเปล่า
ฝุ่นฟังพี่นะ พี่ยังรักเราเหมือนเดิม เข้าใจไหม พี่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
งั้นก็ช่วยทำเหมือนว่ายังรักกันได้ไหม เขาไม่อยากเลิกกับ